เก็บกฐินก่อนจ้า ยอดงามๆเลย ผักกฐินถืกฝน ยอดอ่อนๆ กฐินถืกฝน ยอดแตกยอด แตกยอด แตกยอด โอ้ย โอ้ย เอาไปกินกับตำบักถั่วมื้อแลง มื้อแลงมีเมนูสิตำบักถั่ว เจอยอดกฐินพอดีเลย ข้างทางพี่น้อง ทางย่างกลับห้อง โอ้ย ยอด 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 ได้หลายอยู่เด้ ยอด ยอดกฐินพี่น้อง ได้หลายอยู่ นี่ยอดใหญ่ๆ ใส่ผักกินกับตำบักถั่วมื้อแลงแล้วข้อยนะ โอ้ย เหี่ยจ่อย เอา นี่ยอดใหญ่ ตรงนี้ยอดใหญ่ๆ เลย ยอดใหญ่ๆ เสียงรถก็ดังเด้อพี่น้อง อยู่ข้างทาง รถกำลังแล่นว่าวีวีอยู่ เขากำลังเลิกงาน 5 โมง รถก็แล่นว่าวีว่าวี เสียงก็ดังดัง ปึ๊บ ยอดนี้ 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 ยอดนี่ ยอดนี่บักใหญ่ ยอดอ่อนๆ ยอดงามๆ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วจ้า กลับบ้านแล้ว ได้ยอดกฐินแล้ว กลับบ้านแล้ว อากาศกำลังสิตกแล้ว ลมแรง ฝนก็สิตก เบิ่งท้องฟ้าเด้อพี่น้อง ดูท้องฟ้า ลมแรง ฝนกำลังจะตกแล้ว อุ้ย ข้อยอยากได้บักกฐินต้นนี้นะ ยอดงามๆ กำลังเป็นหน่วยเต็มเลย แต่ข้อยเอาบ่ถึง มันสิสูงพี่น้อง มันสิสูง เอาบ่ถึงเลย ฟ้าฝนสิตกพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่จ้า มาฮอดห้องแล้วจ้าพี่น้อง ได้กฐินยอดงามงาม ได้กฐินยอดงามๆ เลยจ้า กินกับตำถั่ว ผักกินกับตำถั่วตอนเย็นค่ะทุกคน สวยไหมคะ ผักริมรั้วนะคะทุกคน